เลิกฟ้าผ่าขนมศศิกานต์ประกาศแยกทางครูเต้ยอภิวัฒน์ พูดชัดมีเรื่องมือที่3หรือไม่ทำเอาหลายคนถึงกับตกใจเมื่ออยู่ๆขนมศศิกานต์ภรรยาของครูเต้ยอภิวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์ผ่านติ๊กต็อกประกาศแยกทางกับครูเต้ยซึ่งเธอเผยว่าไม่มีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องการปรับจูนเข้าหากันตอนนี้เหลือเพียงแค่สถานะพ่อและแม่ที่ดีของลูกๆทั้งสองคนโดยครูเต้ยกับขนมนั้นมีลูกด้วยกัน2คนคือน้องตั้งใจซึ่งเป็นลูกสาวคนโตและน้องเติมเต็มที่เป็นลูกชายคนเล็กและเพิ่งจะคลอดเมื่อช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมา ซึ่งในไลฟ์ล่าสุดของขนมศศิกานต์เปิดเผยว่าสถานะเปลี่ยนไม่มีมือที่3ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบทั้งคู่คิดมานานแล้วพยายามเข้าใจกันมานานสุดท้ายแล้วเลยตัดสินใจเป็นการตัดสินใจร่วมกันไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นก็พยายามกันมาตลอดโดยเส้นทางความรักของครูเต้ยกับขนมเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม 2563 ท่ามกลางกระแสโลกสองใบและแฟนคลับทั้งสองฝ่ายก็งัดหลักฐานออกมาสู้กันจนเรื่องนี้เงียบไปและลุกลามตามมาในปี 2564 เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องการทำหน้าที่นักร้องและหน้าที่ข้าราชการครูในเวลาเดียวกันคิวงานแน่นทุกวันเอาเวลาไหนไปสอนหนังสือเจอด่าจนท้อจนครูเต้ยลาออกจากข้าราชการครูมาทำงานบันเทิงเต็มตัวแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นครูพิเศษอยู่เพราะทิ้งอาชีพครูไม่ได้โดยตลอดเวลาที่เกิดข่าวดราม่าต่างๆขนมอยู่ข้างๆครูเต้ยตลอดซึ่งถือเป็นข่าวชวนตกใจเมื่ออยู่ๆขนมพูดกลางไลฟ์ว่าเธอกับครูเต้ยเลิกกันแล้วเนื่องจากทั้งสองเพิ่งมีลูกคนที่สองด้วยกัน